สวัสดีค่ะ นิตตี้ จิตสัมผัสค่ะ ช่องนี้เป็นช่องที่เรานำเสนอทางด้านความเชื่อความศรัทธา สิ่งลี้ลับโลกวิญญาณ ประสบการณ์ที่เราได้พบเจอ และประสบการณ์จากการสวดพระคาถามหาจักรพรรดิ หนังสือกุญแจไขประตูชีวิตสู่ธรรมะ แนวทางคำอธิษฐาน ก่อนสวดพระคาถามหาจักรพรรดิเป็นหนังสือ แนวทางคำอธิษฐาน พื้นฐานนะคะ เป็นก่อนที่เราจะสวดมนต์เนี่ยก็จะใช้คำอธิษฐานเนี่ยเป็นพื้นฐานในการสวด ซึ่งบางท่านอาจจะปฏิบัติมานานแล้ว อาจจะมีคำอธิษฐาน คือปฏิบัติขึ้นไปขั้นสูงแล้ว อาจจะมีคำอธิษฐานที่แตกต่างกันไป อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าในหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเป็น บทพื้นฐานของ คนที่มาเริ่มต้นสวดมนต์ใหม่ๆ เหมือนกับตัวพี่นิตตี้เองที่เพิ่งมาเริ่มสวดมนต์ใหม่ๆ อย่างเงี้ย เราก็อธิษฐาน แบบ เบาๆ แล้วก็สวดแบบเบาๆไป เริ่มต้นสวดจากน้อยไปหามาก สร้างฐานก่อน เราจะต้องมีฐานในการสวดมนต์ พอเรามีฐานเราค่อยเพิ่ม จำนวนที่เราสวดเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆ จาก 9 จบก็อาจจะเป็น10 จบ 15 จบ อะไรก็แล้วแต่เราเป็น 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง หรือตลอดทั้งคืน ก็ได้ แต่อันนี้มันจะเป็นพื้นฐานนะคะ สำหรับในส่วนหนังสือเล่มนี้ ซึ่งท่านญาติธรรมเนี่ยก็ได้บูชาไปเยอะแล้วค่ะ เป็นร้อยเล่มแล้วนะคะ วันนี้ พี่นิตตี้ก็เลยต้องมาทำหน้าที่ในการที่ต้องมาอธิบายให้ฟังถึง การที่เราสวด พระคาถามหาจักรพรรดิแล้วก็ใช้แนวทางคำอธิษฐานนี้ควบคู่กันไปกับหนังสือสวดมนต์บทพระคาถามหาจักรพรรดิ ซึ่งหนังสือสวดมนต์พี่นิตตี้แจก แบบไม่มีประมาณ คือแจกไปไม่มีประมาณค่ะ ตามเจตนารมณ์ของหลวงปู่ดู่ที่ท่านเมตตาให้เราเนี่ย ทำหนังสือนี้แจกไปได้ แล้วก็ให้นำมาใช้ด้วยกันค่ะ คู่กันนะคะ เพราะว่าในการสวดมนต์บทพระคาถามหาจักรพรรดินี้เนี่ย หากต้องการให้สำเร็จให้สำลิดผลทุกอย่างก็จะมีเป็นขั้นเป็นตอน ซึ่งในส่วนของตัวพี่นิตตี้เองเนี่ยได้เริ่มปฏิบัติตามแนวทางของหลวงปู่ดู่วันแรกเลยนะคะ วันที่ 25 เมษายน พ.ศ. 2563 ก็สวดมนต์บทพระคาถามหาจักรพรรดิเนี่ย เพียงบทนี้บทเดียวเท่านั้น จากสื่อสัมผัสที่หลวงปู่ดู่ท่านได้เมตตาสั่งสอนในขณะที่กำลังสวดมนต์ทำสมาธิภาวนา อย่างจริงจังจริงใจ เพราะว่าอยากจะหลุดพ้นจากความทุกข์แล้วก็ปัญหาของตัวของเราเอง ที่มันทับถมมานานและมันแก้ไขไม่ได้สักทีหนึ่งชีวิตก็เจอกับความทุกข์มากมายไม่สมหวังไม่อะไรต่างๆมากมายเลย วนอยู่ในอ่าง เหมือนเราทำอะไรเนี่ยมันก็ไม่ประสบความสำเร็จ ลุมเล้าทุกด้านหาทางไม่ออกปัญหานะมันจะลุมเล้าอยู่ตลอดเวลาเลย อีกอย่างหนึ่ง ในขณะที่ปฏิบัติสวดมนต์พระคาถามหาจักรพรรดิเนี่ยเราก็ยังอยากจะ สวดมนต์ไป คือแบบน้อมกระแสบุญไปหาคนนั้นคนนี้ไปช่วยคนนั้นคนนี้อยากให้เขาหลุดพ้นจากปัญหาหลุดพ้นจากความทุกข์ของเขาเช่นเดียวกันค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทำไม่ถูกค่ะตอนแรกๆ ทำไม่ถูกขั้นถูกตอนแต่มันก็มีนะขนาดทำไม่ถูกขั้นถูกตอนมันก็ทำให้แบบ เวลาที่เราสวดมนต์ไป หาใครเนี่ยเขาก็ไปช่วยขอบารมีหลวงปู่ไปช่วยไปครอบวิมานให้เนี่ยเขาก็ผ่านปัญหาของเขา แต่ทีนี้เนี่ย ปรากฏว่าพอทำไปทำมาแล้ว หลวงปู่ท่านก็เฝ้าดูอยู่นานเนาะท่านก็เลยสื่อสัมผัสมาบอกว่า พ่อน่ะเฝ้าดูลูกปฏิบัติมานานแล้วปัญหาตัวเองไม่ผ่านสักทีอดไม่ได้ที่จะลงมาสั่งสอน ท่านก็เลยบอกว่าท่านก็มีเมตตาสอนอีกนะคะว่าก่อนที่จะสวดมนต์ต้องมีการอธิษฐานจิตทุกครั้ง ก่อนที่จะสวดมนต์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวใดๆ ก็ตามของเรานะที่เราปรารถนาอยากจะให้ผ่านพ้นจากปัญหานั้นๆโดยให้เรากล่าวทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มต้นสวดมนต์ในแต่ละวัน และในบางกรณีก็ต้องตั้งสัจจะอธิษฐานสวดให้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหลายวันหรือที่เรียกว่าเป็นคอร์สนั่นเอง7 วัน 9 วัน เดือนหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดเราปฏิบัติมานานแล้วก็อาจจะตั้งสัจจะเป็นเดือนเป็นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเรายังเด็กๆอยู่อนุบาลอยู่ก็เริ่มเป็นวันไปค่ะ ซึ่งในส่วนของหนังสือแนวทางคำอธิษฐานเล่มนี้พี่นิตตี้ก็ได้เรียบเรียงมาไว้ ทั้งหมดเลยที่เราได้เริ่มต้นปฏิบัติมาคำอธิษฐานที่เราได้ใช้แล้วก็มันผ่านพ้นจากปัญหาของเราเนี่ยมันก็ได้มารวมไว้ในนี้ ซึ่งในส่วนของการที่เราได้รับหนังสือคำอธิษฐานนี้ไปแล้วจะสวดยังไงก่อน หลวงปู่ดูท่านบอกว่า ในการที่เราสวดมนต์แต่ละครั้งเนี่ย ในแต่ละคืนก่อนที่เราจะนอนเนี่ย ก็ให้เรา สวดมนต์เสริมบารมีให้กับตัวเราเองก่อน สมมุติว่าเราสวดมนต์วันละ9จบ หรือบางคนอาจจะสวดตามกาลวันเกิด หรือบางคนอาจจะสวดมากกว่านั้นก็ไม่เป็นไร ก็ให้ตั้งสัจจะอธิษฐาน สวดเสริมบารมีให้กับตัวเราเอง ทุกวัน สวดเป็นประจำทุกคืน ในเวลาที่ก่อนที่เราจะนอนค่ะ หรือว่าถ้าบางคนอาจจะ นอนช่วงกลางวัน ทำงานช่วงกลางคืน เราก็ก่อนที่จะนอนเนี่ย เราก็สามารถที่จะสวดมนต์ตรงนี้ได้ เพื่อขอให้หลวงปู่เนี่ยเสริมบารมีให้เรา การเสริมบารมีก็คือการขอให้หลวงปู่เนี่ยเติมบุญเติมบารมีให้เรา เพื่อให้เราหลุดพ้นจาก อุปสรรคในการดำรงชีวิตของเราในแต่ละวันทั้ง ทางโลกและทางธรรม แล้วเราก็สวดมนต์ไป ซึ่งในหนังสือแนวทางคำอธิษฐานเนี่ย มันจะเป็นคำอธิษฐานเฉพาะจุดของเรา ให้เราโฟกัสจุดไป เราจะไปใช้ควบคู่กับหนังสือ สวดมนต์บทพระคาถามหาจักรพรรดิ ซึ่งจะมีบทตั้งสัจจะอธิษฐานอีกครั้งหนึ่งอยู่ในนั้น ให้เรานำคำอธิษฐานเนี่ยไปใส่ในวงเล็บที่อยู่ในหนังสือแนวทางคำอธิษฐานในแต่ละหัวข้อ แล้วเราก็สวดมนต์ของเราไปค่ะ ทีนี้ ถ้าเราพอเราสวดมนต์เสร็จแล้วเนี่ย เราเสริมบารมีให้เราแล้ว ถ้าเราอยากจะสวดมนต์ให้กับคนอื่นล่ะ ให้กับพี่ ให้กับน้อง ให้พ่อ ให้แม่ ให้ใครก็ได้ เราก็ต้องตั้งสัจจะใหม่ คือเราต้องสวดให้เราเสร็จให้ครบก่อนนะคะ ให้สัพเพให้เรียบร้อย อะไรต่างๆ รวมบุญให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ทำสมาธิก่อนสัก ถ้าอยากจะสวดต่อนะ เราก็ทำสมาธิ นั่งทำสมาธิไปก่อนสัก 5 นาที แล้วเราค่อยมาเริ่มต้นใหม่ อาจจะสวดมนต์ปรับภพภูมิ หรืออาจจะสวดมนต์เพื่อน้อมกระแสบุญไป ปรับธาตุให้กับ ใครก็ได้ ให้กับพ่อแม่เรา หรือ เราจะสวดมนต์เพื่อมาปรับธาตุให้กับตัวเราเองในกรณีที่เราเจ็บป่วยอย่างนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะทำได้ แต่ให้เรา สวดเสริมบารมีให้เราทุกวันก่อน หลังจากนั้นเนี่ยบุญมันจะมารวมที่เรา หลวงปู่บอกว่าการที่เราจะแผ่บุญออกไปให้กับคนอื่นได้ เราก็ต้องมีบุญด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นท่านจึงให้เราเนี่ย สวดมนต์เพื่อ เสริมบุญเสริมบารมีให้เรา พอเราสวดเสริมบารมีให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ในหนังสือสวดมนต์บทพระคาถามหาจักรพรรดิเนี่ย มันก็จะมี เป็น สัพเพ สัพเพเนี่ยมันจะมีสัพเพสามแดนโลกธาตุ แล้วก็มีรวมกำลังจักรพรรดิ แล้วก็รวมบารมี10 อันนั้นเราก็ สวดไปเลยค่ะ ทั้งเล่มเลย มันจะเป็นการรวมบุญให้กับเรา แต่ถ้าเราไปสวด ให้กับคนอื่น สวดให้กับ บุคคลอื่นอย่างเงี้ย สมมติเราท่องสวด9จบเพื่อ ที่จะ ปรับธาตุปรับธาตุให้กับแม่อย่างเงี้ยก็เราก็อธิษฐานทั้งเล่มเลยเหมือนเดิมเพราะว่าเราอธิษฐานเราก็จะแผ่บุญแม่เราป่วยด้วยโรคอะไรเราไม่รู้แต่เราก็แผ่บุญไปให้เจ้ากรรมนายเวรของแม่ด้วยแล้วเราก็รวมกำลังจักรพรรดิ อันนั้น เพื่อ เอาบุญมาครอบวิมานให้กับเราแล้วก็ครอบวิมานให้กับแม่อีกทีหนึ่งแล้วก็ไปรวมบารมี10อีกครั้งหนึ่งบารมี10นี้ก็จะเป็นการรวมบุญให้กับตัวเราด้วย แล้วก็ ครอบวิมานหรือว่าอธิษฐานในสิ่งที่เราปรารถนาอีกครั้งหนึ่งตอนท้ายได้ สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่นิตตี้ก็ต้องขอลาไปก่อน หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไร ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นิตตี้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ